ปรับเปลี่ยนอารมณ์นะครับไปที่คำสั่งด่วนจากสำนักงานเขตปทุมวันนะครับวันนี้ให้ร้านลาบเป็ดยโสที่แถวๆรองเมืองเนี่ยมีการลักลอบเปิดเป็นผับลับนะครับให้หยุดกิจการทันทีนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมานะครับจากที่ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ปกครองนะครับเขาได้บุกเข้าไปจับกุมผับลับนะในเขตปทุมวันที่ใช้ชื่อร้านว่าลาบเป็ดบางหน้านะครับแต่ด้านในเปิดเป็นผับโดยไม่ได้รับอนุญาตและพอเข้าไปเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับพบนักเที่ยวกว่า 200 คน มีเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีรวมอยู่ด้วย พนักงานในร้านเป็นคนต่างด้าวนะครับ โดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ต่อมานะครับก็มีคำสั่งย้าย5เสือสน.ปทุมวัน โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมด้วย ล่าสุดนะครับทางผู้อำนวยการเขตปทุมวันนะครับได้มีคำสั่งให้ร้านลาบเป็ดหยุดกิจการทันทีเป็นการชั่วคราว โดยส่งเจ้าหน้าที่นำประกาศไปปิดไว้ที่หน้าร้านแล้ว แล้วก็ระบุนะครับว่าเมื่อปลายปีที่แล้ว ทางสำนักงานเขตได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นแหละครับ ว่าร้านเนี่ยก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญจากการที่เปิดเพลงเสียงดัง 3 ครั้ง ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมก็ได้ตรวจแนะนำและมีการออกหนังสือแจ้งให้หามาตรการป้องกัน รวมทั้งมีหนังสือขอความร่วมมือไปยังสน.ปทุมวันให้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยกวดขันดูแลทุกๆ ครั้งด้วย ส่วนในปีนี้เนี่ยยังไม่มีการเรื่องร้องเรียนมาที่เขตครับ
ค่ะสำหรับร้านลาบเป็ดเนี่ยนะคะมีหนังสือรับรองการแจ้งจัดสถานที่จำหน่ายอาหารตามพรบการสาธารณสุข เปิดขายอาหารบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารไอ้ส่วนกรณีการลักลอบเปิดสถานบริการเนี่ยแล้วก็มีการจัดเป็นสถานที่เต้นรำอยู่บริเวณชั้น2ซึ่งอันนี้แหละที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เข้าข่ายความผิดพรบสาธารณสุขนะคะจึงมีคำสั่งให้หยุดกิจการทันทีเป็นการชั่วคราวค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมในความผิดตามพรบควบคุมอาคารกรณีใช้งานผิดประเภท ซึ่งขณะนี้ฝ่ายโยธาก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่ามีการต่อเติมดัดแปลงอาคารในส่วนไหนบ้างนะครับถ้าเกิดพบว่ามีการกระทำผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ